ปลายเดือนนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดปรากฏการณ์ดวงดาวที่ส่งพลังอย่างแรงกล้า โดยเฉพาะกับท่านที่เกิดใน ลัคนาราศี ใครที่เคยเหน็ดเหนื่อยท้อแท้หรือรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ขอให้รู้ไว้เลยว่าฟ้ากำลังจะเปิดดวงกำลังจะเปลี่ยนชะตากำลังจะทะยานสู่ความมั่งคั่งอย่างเหลือเชื่อ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะดวงของคุณกำลังจะเข้าสู่คลื่นแห่งโชคใหญ่ เตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐีเงินล้านเตรียมใจไว้รับลาภใหญ่ที่ไม่เคยคาดฝัน และเพื่อไม่ให้พลาดพลังบุญและข่าวสารดวงชะตาแรงๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเรา ใครอยากเสริมโชคลาภให้พุ่งแรงยิ่งขึ้น ขอเชิญร่วมกันกด Super Thanks เพื่อหนุนบุญเสริมดวงร่วมสร้างแรงพลังบวก ให้ชีวิตคุณและทีมงานของเรา และพิเศษสุด ฮ่าฮ่า ถ้าคุณอยากให้ดวงของคุณโดดเด่นแบบไม่มีหยุด อาจารย์ขอให้พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ตอนนี้เลยว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญข้าพเจ้าเป็นคนโชคดีข้าพเจ้าเป็นคนร่ำรวยมาก พร้อมวันเดือนปีเกิดของคุณ และถ้าคุณกินข้าวเสร็จแล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของคุณก็พร้อมจะอิ่มหนำและร่ำรวยเป็นเศรษฐีตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีมิถุน จะมีทั้งข่าวดี และความเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างชัดเจนดาวประจำตัวคือดาวพุธ ซึ่งมีการเคลื่อนที่อยู่ในภพวินาศ และต่อมาโคจรกลับเข้าสู่ภพลาภะในช่วงปลายเดือน ส่งผลให้ช่วงต้นเดือนอาจมีความลังเลความไม่แน่นอนในการตัดสินใจแต่พอเข้าสู่ช่วงกลางถึงปลายเดือน จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงินงานและความสัมพันธ์ การงาน ต้นเดือน หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมเศร้าการงานยังคงมีความวุ่นวายเล็กน้อย ต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันและอาจมีงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือเอกสารรับงานเบื้องหลังที่ต้องใช้สมาธิหากทำงานด้านสื่อการเขียนการแปลจะได้รับผลดีแต่ควรระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ครบถ้วน กลางเดือนถึงปลายเดือน สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมเศร้าดาวพุธเริ่มเข้าสู่ภพลาภะทำให้มีเกณฑ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ เช่นข้อเสนอที่ดีงานเสริมหรือโปรเจกต์ใหม่ ที่จะสร้างรายได้ระยะยาวมีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับเพื่อนเก่าหรือได้ลูกค้าเก่ากลับมาอีกครั้ง คำแนะนำ เดือนนี้เหมาะสำหรับการวางแผนระยะยาวควรใช้เสน่ห์และการเจรจาเพื่อขยายโอกาสการทำงานอย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดก่อนเซ็นเอกสารหรือรับงานสำคัญ การเงิน มีสัญญาณที่ดีในเรื่องรายได้ โดยเฉพาะรายได้จากงานพิเศษ หรืองานเบื้องหลังที่ไม่เปิดเผย หากรอเงินก้อนจะมีเกณฑ์ได้รับช่วงปลายเดือน ระวังรายจ่ายจากการเดินทางการดูแลสุขภาพของตนเองหรือคนในครอบครัวรวมถึงของใช้ที่ซื้อแบบกระทันหัน ห้ามให้ใครยืมเงินช่วงนี้โดยไม่จำเป็นเพราะมีเกณฑ์ถูกชักดาบ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ถวายของหอมเช่นธูปน้ำอบหรือดอกไม้หอมแด่พระพุทธรูป หรือพระประธานในวันพุธเพื่อเสริมพลังดาวพุธและเรียกทรัพย์ ความรัก คนโสด มีเสน่ห์และมีโอกาสได้พบคนใหม่ ผ่านเพื่อนหรือสังคมออนไลน์ แต่ให้ระวังความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน หรืออีกฝ่ายอาจยังไม่พ้นจากความสัมพันธ์เก่า คนมีคู่ อาจมีความรู้สึกอ่อนไหวมากกว่าปกติ ต้องระวังการตีความคำพูดผิด หากมีปัญหาควรเลือกเวลาพูดคุยที่เหมาะสมอย่าใช้อารมณ์ ช่วงปลายเดือนจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น เหมาะแก่การวางแผนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ ระวังอาการเครียดนอนไม่หลับอ่อนเพลียจากการใช้สมองมากเกินไป หากมีโรคเก่าเกี่ยวกับระบบประสาทหรือทางเดินหายใจควรระวังกลับมาเป็นซ้ำ บางคนอาจมีอาการปวดคอไหล่หรือมือจากการใช้งานคอ เคล็ดลับการเสริมดวงแบบละเอียดสำหรับเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุน ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธ และได้รับผลกระทบจากดาวใหญ่หลายดวงในช่วงเดือนนี้เช่นดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหู หนึ่ง เสริมดวงด้วยการบูชาดาวพุธ ดาวประจำตัว ทำไมต้องบูชาดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวที่ควบคุมการสื่อสารความคิดการเดินทางการค้ารวม ถึงสติปัญญาและโชคลาภของชาวมิถุน หากดาวพุธแข็งแรงชีวิตจะราบรื่นเจรจาราบเรียบเงินทองไหลมาเทมา วิธีการบูชาดาวพุธ วันบูชา ทุกวันพุธโดยเฉพาะวันพุธกลางคืน พุธหลังพระอาทิตย์ตก หากอยากเสริมดวงลึกในเรื่องลับปราบศัตรูและเสริมเสน่ห์ ของไหว้ กล้วยน้ำว้าสุกห้าลูก ดอกบัวสีขาวหรือเขียว น้ำสะอาด ธูปห้าดอก เทียนหนึ่ง คู่ บทสวดบูชาดาวพุธ ปุญญังปูเชมิพุทธพลัง พุทธคุณังนะโมพุทธัสสะ นะโมพุทธยะพุทธพลานุภาเวน มาอุจงบังเกิดลาภพกทรัพย์แก่ข้าพเจ้า หลังสวดตั้งจิตอธิษฐานให้ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ เช่นความสำเร็จในงานการเจรจาการค้าขาย สอง เสริมดวงการเงินด้วย การให้ทาน แบบเฉพาะเจาะจง การให้ทานตามดวงมิถุน ชาวมิถุนเป็นราศีที่มีพลังของความรู้และการพูดการให้ทานที่ส่งผลมากคือการบริจาคอุปกรณ์การเรียนเช่นสมุดปากกาหนังสือหรือบริจาคทุนการศึกษาแก่เด็กยากไร้ หากไม่มีเวลาหรือทุนมากให้ใส่ ปิ่นโตถวายพระสงฆ์โดยเลือกอาหารที่คุณชอบเป็นพิเศษเท่ากับให้ของที่ดีต่อใจ วันดีสำหรับทำบุญด้านการเงินวันพุธวันศุกร์และวันอาทิตย์เหมาะกับการรับโชค สาม เสริมดวงความรักด้วยการปล่อยปลาและการพูดดี หากคุณรู้สึกว่าเรื่องความรักยังไม่ราบรื่นลังเลหรือมีปัญหาเก่าก่อใจให้ปล่อยปลาจำนวนห้าตัว โดยเฉพาะปลาดุกหรือปลาหมอซึ่งหมายถึงการปล่อยความอึดอัดปลดปล่อยกำรัก สวดคาถาเมตตามหานิยมก่อนนอนทุกวันนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดี ยะเอ็นดู วันละสามจบช่วยเสริมพลังเมตตาและการสื่อสารในรักให้ราบรื่น หมั่นพูดให้กำลังใจคนรอบข้างและอย่าวิจารณ์ใครในเดือนนี้เพราะทุกคำพูดของคุณจะย้อนกลับมาเป็นพลังบวกหรือลบเร็วมาก สี่ เสริมดวงการงานด้วยการสร้างวาจาสิทธิ์และบูชาหลวงพ่อโต การพูดของชาวมิถุนในเดือนนี้มีพลังพิเศษคำไหนพูดแล้วมั่นใจ คำนั้นจะกลายเป็นจริง ดังนั้นในตอนเช้าหลังตื่นนอนให้พูดว่า วันนี้ข้าพเจ้าจะได้รับข่าวดีงานสำเร็จมีเงินเข้ามาโดยง่าย พูดทุกวันอย่างสม่ำเสมอเป็นการสร้างจิตแน่วแน่และสั่งจิตใต้สำนึกให้ทำงาน แนะนำให้ไปกราบไหว้หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในสมุทรปราการ หรือวัดอินทรวิหาร หลวงพ่อโตบางขุนพรหมซึ่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภและความสำเร็จในหน้าที่การงาน ห้า เสริมดวงด้านสุขภาพและสติปัญญาด้วยการสวดมนต์บทพาหุง ทำไมต้องบทพาหุง บทพาหุงเป็นบทที่ช่วยปราบมารและเสริมพลังปัญญาทำให้ผู้สวดมีความคิดแจ่มใสฝ่าฟันอุปสรรคได้ดีมาก ในช่วงที่ดาวพุธอยู่ในภพวินาศซึ่งส่งผลให้จิตใจสับสนได้ วิธีการ สวดบทพาหุงมหากา พร้อมบทชัยปริตรก่อนนอนหรือเช้าทุกวัน จุดธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มพร้อมน้ำสะอาด ใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนพลังภายใน หก พกเครื่องรางเสริมดวงประจำเดือนนี้ สีประจำตัวเดือนพฤษภาคม สีเขียวอ่อน สีทอง สีฟ้าน้ำทะเล หินเสริมดวง อเมทิส เสริมปัญญาขจัดความเครียด ไพไรท์เรียกเงิน เทิร์กไวท์ เสริมการสื่อสาร เครื่องรางแนะนำเหรียญหลวงพ่อพุทธานิโย พระปิตา ตะกรุดมหาเมตตา เจ็ด ใช้พลังธรรมชาติช่วยดึงโชค ขอให้เดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสสำหรับคุณผู้ที่เกิด ในลัคนาราศีมิถุน ผู้มีปัญญาเป็นอาวุธความว่องไวทางความคิดเป็นเกราะและวาจาเป็นพลังแห่งการสร้างโอกาส ขอให้ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา เต็มเปี่ยมด้วยพลังใจที่สดใหม่ความคิดสร้างสรรค์ที่เบ่งบาน ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับความท้าทายใดขอให้คุณมีสติปัญญา ที่เฉียบแหลมพอจะมองเห็นทางออกและหัวใจที่กล้าหาญพอจะเดินไปข้างหน้า ขอให้การงานของคุณจงเจริญก้าวหน้า ผู้ใหญ่เมตตาเพื่อนร่วมงานเกื้อกูล ศัตรูทั้งหลายอ่อนกำลังลงด้วยอำนาจของเมตตามหานิยม ขอให้โอกาสใหม่ๆเปิดทางมาให้คุณเห็นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานการเรียนรู้หรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่คุณเฝ้ารอ ขอให้การเงินของคุณไม่ขาดสาย เหมือนแม่น้ำที่ไหลรินไม่มีวันเหือดแห้ง ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดขอให้แปรเปลี่ยนเป็นกำไร มีช่องทางใหม่ๆให้คุณได้สร้างฐานะและความมั่นคง จ่ายออกด้วยความสุขและรับเข้าด้วยความเบิกบานใจ ขอให้ความรักของคุณเบ่งบานเช่นดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิ สำหรับคนโสดขอให้พบเจอคนที่มองเห็นคุณค่าภายในของคุณ สำหรับคนมีคู่ขอให้เข้าใจกันมากขึ้นรักกันลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ให้ทุกคำพูดของคุณสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ และทุกการกระทำของคุณเติมเต็มหัวใจของกันและกัน ขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรงทั้งกายและใจ ห่างไกลจากโรคภัยและความเหนื่อยล้า หากคุณเคยอ่อนล้าในเดือนก่อนขอให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการฟื้นคืนพลัง จิตใจสดชื่นสมองปลอดโปร่งร่างกายพร้อมเผชิญทุกเรื่องราว ขอให้คุณเป็นคนที่เปล่งแสง แม้ในวันที่ฟ้าหม่นขอให้คุณยังเป็นแสงเทียนที่ไม่ดับ แม้ในวันที่เหนื่อยล้าขอให้คุณยังเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองและคนรอบข้าง ขอให้คำพูดของคุณมีพลัง สร้างโอกาสสร้างมิตรภาพและนำพาความโชคดี ขอให้ทุกการเดินทางของคุณปลอดภัย และทุกเส้นทางที่คุณเลือกเดินพาคุณไปยังความสำเร็จที่คุณเฝ้าฝัน จงเชื่อมั่นว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ แม้จะมีบางวันที่เหนื่อยหน่ายแต่โชคชะตาย่อมยืนอยู่ข้างคุณ ขอให้คุณยิ้มได้แม้ในวันที่ไม่มีเหตุผล และหัวเราะได้แม้เมื่ออยู่ลำพัง เพราะคุณคือผู้ที่เปี่ยมไปด้วยพลังจากภายใน จากใจฉันขออวยพรให้คุณชาวลัคนาราศีมิถุน ก้าวผ่านเดือนพฤษภาคมด้วยความมั่นใจ เปี่ยมด้วยพลังบวกและเต็มไปด้วยความสุขในทุกมิติของชีวิต ขอให้โชคดีในทุกวันและมีพลังในทุกคืน จงเป็นคุณในแบบที่ดีที่สุดเสมอ